อ่ะคลิปนี้มาบอกอุ๊งอิ๊งคิดถูกแล้ว ครับผม สู้ไปเถอะครับผมไม่ต้องไปกลัวครับผม ผมพูดตรงๆนะพรรคของตระกูลชินวัตรนะ ไม่ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องมีนายกอดีตนายกทักษิณเลย ครับผม คนขับรถคนล้างรถคนกวาดถนนบ้านอดีตนายกทักษิณถ้าเป็นคนรู้จักมีชื่อเสียงหน่อย คนอย่างผมนี่ ผมบอกตรงเลยผมเลือก ตลอดชีวิตของผมอะ ถ้า ได้ยินว่าตระกูลชินวัตรเล่นการเมืองพรรคไหนอยู่พรรคไหนตั้งพรรคไหนขึ้นมา ผมเลือกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองใบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคำว่าเปลี่ยนใจจุดยืนผมมี ผมรักตระกูลชินวัตรผมเทให้หมดใจแล้วผมบอกตรงนะเออผมไม่มีทางไปที่อื่นแล้ว เพราะผมรัก ผมศรัทธา ผมเชื่อมั่นในผลงาน ถึงจะถูกอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างถูกยึดอำนาจเอ่ยถูกโอ้โหพวกไอ้ออกมา รบกวนทุกสิ่งทุกอย่างพวกร้องแรกแหกกระเชยยัดคดียัดอะไรให้ทุกอย่าง ผมก็ไม่มีความหวั่นใจผมบอกตรงนะ ผมขออย่างเดียว ขออย่างเดียวอย่าให้ตระกูลชินวัตรยอมแพ้ ให้สู้ต่อไป ผมก็มั่นใจอยู่พรรคเดียว พรรคของตระกูลชินวัตรเท่านั้นที่ว่าจะทำให้ประเทศนี้เมืองนี้ ชาตินี้ ของไทย ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นธุรกิจการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นหมดบ้านเมืองดีขึ้น สงบร่มเย็นนะ ผมไม่เคยมั่นใจพรรคใครพรรคไหนเลย ในประเทศไทย ไม่มี นอกนั้นไม่ได้เข้าตาผมเลย แล้วก็ไม่ได้มีจุดยืนจุดอะไรเลยผมบอกตรง ไอ้พรรคส้มกระเทยนี่บอกว่ามีที่แรกมีจุดยืนรักประชาธิปไตย ผมถามจริงมันทำไมทำไมทำตรงข้ามประชาธิปไตย พอทักษิณโดนคดีข้อนู้นข้อหาหานี้หรือว่าคนตระกูลชินวัตรโดนข้อหานู้นข้อหานี้ ออกมาพูดเอาหล่อไอ้ไอ้ผลิตนี่ก็ไอ้ชวนสองเลยอ่ะออกมาพูดเอาหล่อ แล้วไอ้พวกหัวหน้าติ้งหัวหน้าตึงไอ้หัวหน้าอะไรพวกไอ้พวก ไอ้พวกนักการเมือง ไอ้พวกไอ้ไอ้พวกสีส้มเนี่ยมันพวกตีกินเนี่ยผมบอกตรงนะไอ้ส้มกระเทยเนี่ยพวกตีกิน ออกมาพูดเอาหล่อสมควรฉินไม่สมควรติดคุกไม่สมควรมีคดีอย่างนั้นอย่างนี้ ตอนนายกอุ๊งอิ๊งหลุดออกจากนายกอันนี้สมควรหลุดออกจากนายกอย่างเงินอย่างนี้ พูดเอาหล่อโถ่เอ้ยพวก พรรคขี้หมูลาขี้หมาแห้งเอ้ยผมบอกตรงนะผมไม่ได้ดูถูกหรอก เอาเหอะ ผมมั่นใจเลยนะว่ามีเลือกแล้วเลือกตั้งใหม่นะผมบอกตรงนะ สามสิบ กว่าเขตของที่คุณได้มาจากคนกทมผมบอกตรงไม่ได้อีกแล้วพันธงเลยไม่ได้อยู่แล้ว ยังไงก็ไม่ได้ผมมั่นใจเลยบอกตรง และไอ้คนต่างจังหวัดที่ไปเลือกผมบอกตรงไม่มีแล้ว เออ ผมมั่นใจแล้วว่าไม่มีแน่นอนเอาเหอะ ไปลงไปหาเสียงหาเสริงกันให้เรียบร้อยแหละเอาไปเตรียมแก้ตัวให้ประชาชน แต่มันยังไม่ได้เตรียมหาเสียงไม่ได้เตรียมเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่ามันรู้ว่ารัฐบาลนี้จะอยู่ยันถึงอีกสองปีครบสองปีก็อยู่มันครบเทอมไปก็จบผมไม่ได้ว่าเรื่องรัฐบาลที่มันอยู่ครบสองเทอมสองปีให้มันอยู่ครบเทอมไปให้มันครบ ปีเลือกตั้งปีเจ็ดสิบผมไม่ได้ว่าอะไร สำหรับเพื่อไทยพร้อมอยู่แล้วเขาเตรียมตัวพร้อมอยู่แล้วผมมั่นใจอ่ะ ผมบอกคนตระกูลชินวัตรอ่ะคนไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องลูกทักษิณหรอกใครก็ได้ที่มาเป็นตัวแทนบอกว่าอยู่ฝั่งตระกูลชินวัตรอ่ะ ผมเลือกหมดผมบอกตรง แล้วคนไทยส่วนมากก็เลือกหมดผมบอกตรง เออ ผมมั่นใจเลย ไม่มีใครทิ้ง ตระกูลชินวัตรแน่นอน ตระกูลที่ทำดี มีผลงานไม่มีใครทิ้งครับผมนะผมบอกให้เลยนะ สู้ต่อไปนะอุ๊งอิ๊งนะ คุณไม่ต้องกลัวสู้ต่อไป ประสบการณ์เรายังน้อยเออไม่เป็นไร แต่เราก็ยิ่งสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆเหมือนมวยอะมวยต่อยอะ แรกๆก็ประสบการณ์ก็ไม่มีอะไรแล้วขึ้นไปก็แพ้เขาสู้เขาไม่ได้งุ่นอย่างงี้มั้ง แค่นั้นเองแต่ว่าประสบการณ์มันผ่านมาแล้วทำไปผ่านแล้วทีนี้มันก็รู้ว่าดีอะไรดีอะไรชั่วอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรดีรู้หมดแหละต่อไป มองตรง ได้พรรคตีกินเนี่ย ไอ้พรรคส้มกับเธออ่ะมึงใจกล้าปะล่ะ ถ้ามีการเลือกตั้งใหม่แล้วมึงใจกล้าพากันพูดไหมว่าว่า มึงไม่เอาตระกูลชินวัตร ไม่มาร่วม รัฐบาลกับมึงถ้ามึงเป็นรัฐบาลนะมึงกล้าหรือเปล่า ถ้ามึงใจถึงมึงกล้าไหมเออ แต่พรรคกูอ่ะ จะบอกประชาชนเลยคอยดูนะ ว่าไม่มีพรรคพี่พรรคน้องไม่มีอีส้มไม่มีอีน้ำเงินแน่นอน พรรคกูมั่นใจในอุดมการณ์ของตระกูลชินวัตรผมบอกตรงเออ ผมบอกตรงเลย คอยดูแล้วกันเลือกตั้งอ่ะแม่ผมอยากให้ขึ้นเกิดขึ้นในวัยพรุ่งนี้มะรืนนี้ยิ่งดีนะบอกตรงนะอยากให้เกิดขึ้นในวัยมากผมอยากรู้ผลมากเลย เอานะถ้าเพื่อไทยน้อยกว่าสิบล้านเสียงนะบอกตรงผมจะไม่ออกมาร้องแรกแหกกระเชิบ พูดปากเปียกปากแฉะทุกวันอย่างนี้หรอกเพื่อเชียร์พรรคเพื่อไทยเพื่อเชียร์ตระกูลชินวัตรหรอก บอกตรง แต่ผมมั่นใจอ่ะประชาชนคนไทยอ่ะ มันมีไม่ต่ำกว่าสิบล้านอ่ะสิบกว่าล้านยี่สิบล้านเนี่ยผมมั่นใจ ว่าต้องรัก ตระกูลชินวัตรพรรคของตระกูลชินวัตรแน่นอนอ่ะบอกตรงนะผมมั่นใจอย่างนั้น นะ ผมอยากรู้ ไอ้พวกเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนใจก็เรื่องของเขาไป คุณคิดดูว่าคุณเปลี่ยนใจแล้วคนกลับใจมาจะไม่มีเหรอคนกลับใจมาเยอะกว่าคนเปลี่ยนใจ คนเปลี่ยนใจอย่างพวกคุณไม่มีจุดยืน เออ จากไอ้พวกเสื้อแดงที่เปลี่ยนใจ กับไอ้พวกเสื้อแดงที่กลับใจก็บอกเอากลับใจก็มีเยอะเปลี่ยนใจก็มีเยอะมองตรง แต่ผมก็ไม่ได้เถียงเพราะว่าคนพวกนี้เป็นใส่เสื้อแดงเฉยๆแต่ไม่ได้มีอุดมการณ์อะไร อุดมการณ์ของเขาก็คืออุดมการณ์ของเขาก็คือว่าเขาคิดยังไงเขาก็เรื่องของเขาอ่ะเป็นเป็นอุดมการณ์ของเขา แต่ผมไม่ได้ใส่เสื้อแดงไม่ได้ใส่เสื้อเขียวไม่ใส่เสื้อเหลือง หัวใจผมใส่เสื้อคำว่ารัก นายกทักษิณ และรักตระกูลชินวัตรเท่านั้น เข้าใจไหม รักตระกูลชินวัตรเท่านั้น ส่งใครมาเป็นแคนดิเดตนายกไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นเต้าเป็นหลานเป็นเหลินหรือว่าเป็นคนกวาดถนนคนกวาดขยะหรือว่าคนขับรถ ผมก็รับได้หมดอ่ะขอให้เป็นคนของคำว่าตระกูลชินวัตรส่งมาแล้วกันบอกตรง จะเป็นใครผมเลือกแน่นอนสองใบตลอดชีพของผมหรือตลอดชีวิตของผมถ้าเป็นใบขับขี่รุ่นโบราณเขาเรียกว่าใบขับขี่ตลอดชีพแต่ผมนี่ สองใบให้ตระกูลชินวัตรตลอดชีวิตครับผมสวัสดี